นี่แกก็เป็นคนใช้เหมือนกันจำใส่หัวไว้ด้วย หรือว่าแกอยากจะโดนฉันถอนงอกอีกคนนึงอะเอาไหม แหม รีบออกมาปกป้องลูกเลยนะรักกันมากสินะ อย่างว่าแหละต้องรีบรักกันเพราะป้าอยู่ได้อีกไม่กี่ปีก็ตายละ
ยายอัน
ถ้าคนไข้ไม่ได้เลือดกรุ๊ปนี้ เอ่อคาดว่าจะไม่พ้นขีดอันตรายอะครับ
คุณหมอ คุณหมอเอาเลือดฉันไปเลยนะคะ คุณหมอเอาเลือดฉันไปเลยนะคะ
เอ่อ คุณเลือดกรุ๊ป อาร์ เอช ลบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะฉันเลือดกรุ๊ปนี้ค่ะเร็วสิคะคุณหมอ
งั้นเชิญงั้นเชิญทางนี้ครับ
อันอันอย่าเป็นอะไรนะลูกอันอย่าเป็นอะไรนะเรารอแป๊บหนึ่งนะลูก
นุชเดี๋ยวจัดอาหารเสร็จแล้วก็รอคุณท่านมาแล้วค่อยเสิร์ฟน้ำนะลูกนะ
ค่ะแม่
แล้วพอท่านทานอาหารเสร็จแล้วก็เก็บจานชามไปล้างซะให้เรียบร้อยเพราะเดี๋ยวส่งกลิ่นเหม็นแล้วจะโดนดุเอา
ค่ะแม่
ลูกสาวแม่เนี่ยว่านอนสอนง่ายน่ารักจังเลยนะลูก
ก็เพราะว่าเป็นลูกแม่ไงคะก็ต้องฟังแม่สิ
นี่อาหารยังไม่เสร็จอีกเหรอ ทำไมช้าอย่างเงี้ยพี่การจะมาแล้ว โอ๊ยเบื่อจริงเลยพวกการศึกษาต่ำเนี่ยทำอะไรก็เชื่องช้ามันจะไปยากอะไรแค่จัดอาหารพวกเนี้ย นี่ ฉันจะบอกให้นะฉันไม่ใช่พวกต่ำๆแบบพวกแกนะที่จะกินอาหารเวลาไหนก็ได้
คุณอัน คุณไปด่าป้าเอื้อมกับนุชเขาทำไมครับ
ก็ดูพวกนี้สิคะทำให้ฉันโมโหอ่ะแค่จัดอาหารพวกนี้ยังจัดไม่ได้เลย
พอพอ โมโหแบบนี้เนี่ยไม่สวยนะครับ
แหมพี่การ พี่การพูดแบบนี้เนี่ยฉันไม่ดุพวกนี้ก็ได้
เอ่อ นุชกับป้าเอื้อมเนี่ยไปทำอย่างอื่นต่อเลยนะครับ
คุณอันครับแล้วนี่คุณยายอยู่ไหนครับ ผมมีเรื่องจะคุยเรื่องสัญญาเช่าที่ดินกับแกครับ
แหมเดี๋ยวก่อนก็ได้ค่ะ คุณธนาไปจำตระกูลไม่ต้องรีบหรอกค่ะเพราะว่าตอนนี้คุณยายเนี่ยพักผ่อนอยู่ฉันว่าเรามากินข้าวก่อนดีกว่านะคะ เชิญค่ะ นั่งตรงนี้ เออพี่การคะแล้วที่พี่การบอกว่ามาคุยเรื่องสัญญาเช่าที่ดินนี่ที่ดินแปลงไหนเหรอคะ เออพี่การ
อ๋อ
ก็บอกแล้วไงคะว่าคุณยายยังไม่ลงมา
อ๋อครับครับ นุช นี่ พี่ซื้อขนมมาฝาก คือว่าพี่เนี่ยไปประชุมที่ญี่ปุ่นมาพี่ก็เลยซื้อมาฝากนุชนะ
ของนุชเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
อ้าว แล้วนุชเก็บทำไมล่ะทำไมไม่ลองชิมดู จะได้รู้ไงว่ามันอร่อยกว่าขนมบ้านเราไหม
ค่ะ อุ๊ย หอมมากเลยค่ะ อืม นุ่มมาก อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ขนมพิเศษพิเศษแบบนี้เนี่ย ก็เหมาะกับคนพิเศษอย่างนุชนะ
อะไรนะคะ
เอออ๋อ เปล่าจ้ะ คือหมายความว่าขนมเนี่ยมันอร่อยเป็นพิเศษนะครับ ก็เลยอยากซื้อมาฝากนุช <laughs> เออนี่ครับ อ่าส่วนเรื่องของอันเนี่ยที่ชอบดุด่าว่านุชเนี่ยนุชไม่ต้องไปสนใจเลยนะครับอันเนี่ยเขาจะอารมณ์ของเขาก็จะเป็นแบบนี้ปกติอยู่แล้วครับ โดนตามใจจนเสียนิสัยนะครับ อย่าไปคิดมากเลยนะครับ
ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
ครับกินเยอะๆนะครับ
หมดแล้วค่ะ
<laughs> เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยผมจะซื้อมาให้ใหม่อีกนะ
ขอบคุณค่ะ
นี่นางนุชนี่แกอ่อยพี่การเหรอ แกนี่มันแรดล่านจริงๆเลยเอาขนมมาดิ
เอ้ย
มันต้องกิน
คุณอันคะ คุณอัน ฉันเปล่าทำอะไรเลยนะคะ
ฉันไม่เชื่อแหมเห็นอยู่ส่งสายตาหยาดเยิ้มให้กันเนี่ยนี่ถ้าฉันมาช้ากว่านี้คงได้กันแล้วมั้ง
ทำไมคุณอันพูดจาน่าเกลียดอะไรแบบนั้นล่ะคะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับนี่ฟังผมก่อนนะครับคุณอัน
นี่พี่เป็นถึงทนายไปเอาแม่บ้านมาทำเมียเนี่ยนะ ไฟต่ำจริงๆนี่ถึงพี่เป็นทนายเนี่ย แต่พี่อย่าลืมนะพี่ก็เป็นแค่ลูกจ้างบ้านฉันห้ามลืมบุญคุณ
ใช่ครับผมมันแค่ทนายธรรมดาไม่มีฐานะร่ำรวยแบบคุณอันแต่ขอโทษนะครับผมเนี่ยมีสมองมีความคิด มีคุณสมบัติมีสมบัติผู้ดีมากกว่าคุณอันอีกครับ
นี่แกกล้าด่าฉันเหรอ แล้วนางนุชล่ะมันมีความรู้ความสามารถมากแค่ไหนหรอแหมจบแค่มสามแล้วมันจะฉลาดกว่าฉันได้ไง
มันเกี่ยวอะไรกับนุชด้วยล่ะคะ
ทำไม ฉันจะด่าคนใช้ของฉันอะแล้วมันจะทำไมหรอ นี่แกก็เป็นคนใช้เหมือนกันจำใส่หัวไว้ด้วย หรือว่าแกอยากจะโดนฉันถอนงอกอีกคนนึงอะเอาไหม แหม รีบออกมาปกป้องลูกเลยนะรักกันมากสินะ อย่างว่าแหละต้องรีบรักกันเพราะป้าอยู่ได้อีกไม่กี่ปีก็ตายละ
ยายอัน พูดอย่างนี้ได้ไงปากไม่มีหูรูด เอื้อมอ่ะเขาเป็นผู้ใหญ่อ่ะพูดแบบนี้กับเขาได้ยังไงฮะ
คุณยายคะก็นางนุชมันอ่อยพี่การนะคะหนูแค่มาเตือนพวกนี้ก็ลุมด่าหนูอะ
เท่าที่ยายอ่ะนะรู้จักพวกนี้มาเขาไม่มีนิสัยแบบนี้ อย่างที่แกพูดออกมาหรอกมีแต่แกนั่นแหละที่นิสัยไม่ดี เอาแต่ใจทุกอย่างเลยพอไม่ได้อย่างใจก็วีดวาดโวยวายรู้ไหมถ้าคนอื่นเนี่ยเขาเห็นน่ะนะว่าแกเป็นแบบนี้เนี่ยเขาจะหาว่าที่บ้านน่ะไม่สั่งไม่สอน ทั้งๆที่ฉันสอนแกแต่แกก็ไม่จดไม่จำ ทำไมนิสัยแบบนี้
คุณยายคุณยายก็เข้าข้างแต่คนใช้อ่ะไม่เคยเข้าข้างหลานตัวเองเลยอ่ะ
อย่าถือสาเลยนะเอื้อมนะ นุชนะลูก อันน่ะมันไม่มีพ่อแม่สั่งสอน ยายเองน่ะไม่ดีเอง สั่งสอนให้อันน่ะเป็นคนดีไม่ได้
ยายครับ
ค่ะ
นี่เป็นเอกสารสัญญาเช่าที่ดินหนึ่งร้อยไร่ครับ
อ๋อจ้ะ อ้าวโทรศัพท์ใครมา ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โทรจากโรงพยาบาลนะคะ พอดีคุณอันเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำค่ะตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
ฮะ อะไรนะ
เกิดอะไรขึ้นคะคุณยาย
อันอันรถคว่ำอยู่โรงพยาบาล
อัน อันรถคว่ำเหรอคะคุณท่าน แล้วตอนเนี้ย อันเป็นยังไงบ้างอันอยู่โรงพยาบาลไหนคะ
การ เดี๋ยวพายายไปโรงพยาบาล นุชด้วยนะไปช่วยๆกันนะลูก
ขอ ขอเอื้อมไปด้วยคนนะคะ
อ่ะอ่ะอ่ะงั้นก็ไปด้วยกันทั้งหมดนี่แหละไปขอบคุณค่ะ
ไปไป เชิญครับเชิญครับ
จ้ะ
เอ่อย่าครับ ตอนเนี้ยคนไข้อาการสาหัสมาก ต้องการเลือดด่วน ซึ่งเลือดเป็นเลือดกรุ๊ป อาร์ เอช ลบครับ ตอนนี้ทางเรายังหาเลือดกรุ๊ปนี้ไม่ได้เลยครับ
ฮะกรุ๊ปอะไรนะคะ
กรุ๊ป อาร์ เอช ลบครับ ไม่ทราบว่ามีญาติท่านไหนมีเลือดกรุ๊ปนี้บ้างครับ
คุณหมอดูผิดหรือเปล่าคะ เป็นไปไม่ได้เลยอ่ะ เลือดกรุ๊ปนี้เนี่ยตระกูลฉันน่ะไม่มีเลยรวมทั้งพ่อแม่อันก็ไม่ได้ใช่เลือดกรุ๊ปนี้ คุณหมอดูใหม่สิคะ
เออ ไม่ผิดแน่นอนครับ ถ้าคนไข้ไม่ได้เลือดกรุ๊ปนี้ เออคาดว่าจะไม่พ้นขีดอันตรายครับ
คุณหมอ คุณหมอเอาเลือดฉันไปเลยนะคะ คุณหมอเอาเลือดฉันไปเลยนะคะ
เออ คุณเลือดกรุ๊ป อาร์ เอช ลบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะฉันเลือดกรุ๊ปนี้ค่ะเร็วสิคะคุณหมอ
งั้นเชิญงั้นเชิญทางนี้ครับ
อันอันอย่าเป็นอะไรนะลูกอันอย่าเป็นอะไรนะเรารอแป๊บหนึ่งนะลูก
อัน
อัน
เป็นไรนะลูก
ไม่ต้องมาโดนตัวฉัน มันเพราะแกกับลูกแกนั่นแหละถึงทำให้ฉันเป็นแบบนี้
คุณอันคะ แต่นุชยังไม่ได้ไปทำอะไรให้คุณอันเลยนะคะ คุณอันโมโห แล้วก็ออกไปขับรถเกิดอุบัติเหตุเองนะคะ
คุณอัน คุณอันอย่าเพิ่งโมโหสิคะ เดี๋ยวอาการก็ทรุดลงหรอก
หุบปากไปเลย เป็นเพราะแกนั่นแหละให้ถ่ายลูกลูกถึงได้ล่านกะลีกะลีไปให้ท่าผู้ชายแบบนี้
พอพอละ แหมพอออกจากโรงพยาบาลได้นะ ก็อาละวาดเป็นหมาบ้าเลย รู้ไหมคนที่แกด่าอยู่ว่าอยู่เนี่ยเขาเป็นผู้มีพระคุณ ถ้าเขาอะนะไม่ได้ให้เลือดแกนะแกไม่ได้มานั่งปากเก่งอยู่แบบนี้หรอก
แหมก็แค่ให้เลือดมันจะอะไรกันนักกันหนา
เอื้อม ฉันน่ะอยากจะถามเธอสักหน่อยเถอะ ทำไมอะนะเธอถึงมีเลือดกรุ๊ปเดียวกับยายอันแล้วเธอ ทำไมถึงต้องร้อนอกร้อนใจนะที่พออันน่ะ เกิดอุบัติเหตุแบบนั้นน่ะนะ เธอจะเป็นจะตายเลย มันอะไรกันเล่าให้ฉันฟังเอาความจริงนะ
คือเอื้อมเห็นคุณอันมาตั้งแต่เกิดนะคะ ก็เลยเป็นห่วงเป็นใยเป็นเรื่องธรรมดา ส่วนเรื่อง เรื่องกรุ๊ปเลือด คงเป็น เป็นเพราะความบังเอิญมั้งคะ
เป็นไปไม่ได้ครับ เรื่องกรุ๊ปเลือดของป้าเอื้อมที่ตรงกับอัน ยังพอฟังขึ้น แต่กรุ๊ปเลือดคุณอันเนี่ยไม่ตรงกับญาติคนไหนในตระกูลเลยนะครับ
นั่นน่ะสิ เอื้อม เธอบอกความเป็นจริงมาซะเดี๋ยวนี้เลยนะว่าเรื่องมันเป็นมาอย่างไรนะ บอกมาเถอะ
เออคือ
ถ้าไม่บอกเนี่ยผมคงต้องดำเนินคดีนะครับ
แบบ บอกบอกก็ได้ค่ะบอกก็ได้ค่ะคือ คือ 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 คือฉันสลับลูกของคุณท่านกับลูกของฉันตั้งแต่เกิดแล้วล่ะค่ะ
เอื้อม เธอทำเรื่องเลวร้ายได้ขนาดนี้เลยเหรอ ใจดำเหลือเกิน ฮะ ชั่วมากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวนะนี่แสดงว่านุชเนี่ยเป็นหลานแท้ๆของคุณยาย ส่วนอันเนี่ยก็เป็นลูกของป้าเอื้อมเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่จริงอีป้าโสโครกนี่แกพูดอะไรของแก ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้อะ
อัน เบาๆหน่อยระวังปากแกสักหน่อยเถอะ คนที่แกด่าอยู่เนี่ยเป็นแม่แท้ๆของแกนะ
ไม่มีทางฉันไม่มีทางรับอีป้าแม่บ้านนี่มาเป็นแม่ฉันแน่นอน
อัน อัน แม่เป็นแม่แท้ๆของลูกนะลูก อัน
ไม่ ฉันบอกแล้วไงฉันไม่มีทางรับแกเป็นแม่นี่แกโกหกใช่ไหมแกโกหกใช่ไหม
อัน
แกไม่ต้อง สลับไปบอกคนอื่นเลยนะว่าแกเป็นแม่ฉันอะ
อัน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 หยุด คุณอันสงบสติอารมณ์ก่อนนะครับผมว่าที่ป้าเอื้อมพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับ
ไม่จริงอะไม่จริงเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้
อัน
อัน อันลูก อันลูก อัน อันกลับมาแม่ก่อนฟังแม่ก่อนลูก
แม่คะ ทำไม แม่ถึงทำแบบนั้นล่ะคะ
หนู แม่ขอโทษนะลูก แม่อยากให้ลูกแท้ๆของแม่ ได้สุขสบาย ได้อยู่ดีมีดีมีวาสนาเหมือนคนอื่นเขา แม่ก็เลย หนู หนูหนูเป็นลูกแท้ๆของคุณทันนะลูก แม่ขอโทษ ที่แม่พาลูกมาลำบากพาลูกมาเป็นคนใช้
เอื้อม แกนี่นะมันเลวจริงๆเลยนะทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไง ฮะมาทำกับหลานฉันอย่างนี้ได้ยังไง ฮะเธอเอาอะไรมาคิด เธอเห็นแก่ตัวมาก ทำให้หลานฉันน่ะต้องตกระกำลำบาก
คุณยายครับ เราจะจัดการเรื่องนี้ยังไงดีครับ
เธอไม่เห็นเหรอ เราจะต้องจัดการอะไร กรรมมันก็ทำงานของมันแล้วไง เอื้อมมันไม่ได้รับผลกรรมของมันแล้ว ฮะ มันต้องเป็นทุกข์เป็นร้อน บาปในใจที่มันทำอ่ะอยู่ทุกวันโดนลูกแท้ๆ จิกหัวด่าทุกวันว่าทุกวันเนี่ย นี่แหละ กรรมมันกำลังลงโทษตัวมันเองไง เอื้อมแกรู้ไหมว่าแกทำบาปขนาดไหนทำให้ลูกแก รับ ตัวแกไม่ได้ เขาก็ทุกข์ขนาดไหน เนี่ยคือกรรมที่แกก่อไง หลานขึ้นมานั่งกันบนนี้กับยายลูก โถ
คุณท่านคะ
แม่คุณ
ต้องขอโทษค่ะ เอิ้มสำนึกผิดแล้ว เอิ้มขอโทษจริงๆนะคะ ทุกวันเนี้ย เอิ้มก็ได้รับผลกรรม อย่างที่คุณท่านพูดจริงๆค่ะ เพราะต้องทนทุกข์ทรมานมันตกนรกจากแฟนอย่างทุกวันเนี้ย เพราะผลกรรมจริงๆต้องทนทุกข์ทรมานทุกครั้ง เวลาที่อัน ที่อันด่าแม่ เอิ้มอยากจะบอกอันว่าอย่าด่าแม่ลูกแม่คือแม่แม่แท้ๆของลูก มันจะบาปกรรม ตกนรก แต่เอิ้มก็บอกลูกไม่ได้ และในเวลาเดียวกัน เอิ้มก็สำนึกผิด ที่เอื้อม ไม่เอาคุณนุช ซึ่งเป็นลูกของผู้มีพระคุณ ให้ต้องมาตกระกำลำบากกับเอื้อมด้วย เอื้อมขอโทษจริงๆค่ะคุณท่าน ขอโทษค่ะ
นุชไม่โกรธแม่หรอกค่ะ แม่เลี้ยงนุชมาตั้งแต่เกิด นุชก็เคารพแม่เหมือนแม่แท้ๆนั่นแหละค่ะ
หมดเคราะห์หมดโศกสักทีนะลูกนุชนะ ต่อไปนี้นุชนุชก็จะได้มีความสุขหนูเป็นเด็กกตัญญู แม้กระทั่งเขาทำกับหนูขนาดนี้นะ หนูยังให้อภัยเขา หนูเป็นเด็กดีมากเลยยายภูมิใจในหนูมากนะลูก
<coughs> เอ่อคุณนุชครับ แบบนี้ถ้าผมจะจีบคุณนุชเนี่ย คุณอันก็คงจะไม่ว่าอะไรแล้วใช่ไหมครับ
คุณการคะ มันใช่เรื่องที่จะคุยตอนนี้ไหมคะ แม่คะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวนุชไปคุยกับพี่อันให้ นุชกับพี่อันก็โตมาพร้อมๆกัน นุชก็รักพี่อันเขาเหมือนพี่สาวคนนึงละค่ะ
ขอบใจนะลูก
เอื้อมแกโชคดีขนาดไหน นะ แล้วฉันก็ขอบใจแกด้วยที่แกดูแลหลานฉันอย่างดี ถึงจะต้องลำบากมารับใช้เขา นะ
ค่ะคุณท่าน
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คลิปของพวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเรา